สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตข้าวโพดจ้ะ ดูสิคะ ออกฝักแล้วค่ะ ดู ฝักแล้วค่ะเพื่อนๆ จะได้กินแล้วค่ะ ฝักแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันก็ได้กินแล้วค่ะ ตอนนี้กำลัง ยังไม่โตเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ออกฝักหมดแล้ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ได้กินอีกแล้ว ต้นสูงมากเลยงามค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ ดู ใกล้จะได้กินอีกแล้วค่ะ ได้ฝนต้นสูงมากเลย นี่ค่ะ อันนี้คือฝัก อันนี้คือที่จะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอะค่ะ แต่ไม่เคยเก็บไปกินเลยค่ะ อันนี้มีตั้งสามเนี่ย หนึ่งสอง มีฝักเดียวนะ แต่ อันที่ต้มจิ้มน้ำพริกเนี่ย มีอยู่สอง แต่ไม่เคย ไม่เคยเก็บไปกินเลยค่ะ กลัวมาดึงออกแล้วต้นเขาจะล้ม ฝักนี้อ้วนแล้วค่ะ นะคะ ผักนี้น่าจะออกก่อนเขา หนวดเริ่มจะแห้งแล้ว แดดเริ่มร้อนอีกแล้ว ดูสิคะ พอได้กินอยู่ค่ะเพื่อนๆ ไม่เยอะเท่าไหร่ นะคะ ฝนตกค่ะแรงงามดีช่วงนี้ ฝนตกทุกวันเลย โอ้เพิ่งเห็น <laughs> ดูเห็นเลยเนี่ย น้องผึ้งเต็มเลยอ่ะโอ้ยมองไม่เห็นนะสูงมากเลย โอ้น้องผึ้งเต็มเลย เห็นไหมอ่ะ โอ้ยเต็มเลย ผึ้งมาผสมเกสร โอ้ย เนี่ยค่ะ เต็มเลย พอดีตรงข้างกำแพง บ้านข้างๆเนี่ยเขามีรังผึ้งอยู่รังหนึ่ง <laughs> สวนจินตนาโชคดีมากเลย มีน้องผึ้ง <laughs> มีน้องผึ้งเป็นของตัวเองค่ะ พนักงานผสมเกสร โอ้เขาเอาไปทำอะไรนี่ดูหอบไปเต็ม เอาไปเต็มเลยอะดูดิ เอาไปทำอะไรอะ เอาไปทำรังเหรอ กอดไว้เต็มมือเลย มองไม่เห็นเนาะไกล ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แดดร้อนอีกแล้วค่ะ ได้กินแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ฝักนี้อ้วนแล้ว